เสวนาจะลงจากเวทีนะคะ ตอนนี้เรามีบุคคลสำคัญมากเลยนะคะสำหรับวงการท้องถิ่นของประเทศไทย กรุณาให้เกียรตินะคะมาร่วมรับฟังมาร่วมทีมกับพวกเราในวันนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับ ศาสตราจารย์ดร.วุฒิสารตันชัยค่ะอดีตเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า
ไอ้สัตว์เนี่ย พันทิปเลย ไปมาจะเป็นพันทิป .com
ค่ะ และนอกจากท่านวุฒิสารตันชัยมาแล้วนะคะค่ำคืนนี้ก็จะมีท่านนายกเทศมนตรีอีกหลายเทศบาลค่ะ
ไอ้เหี้ยมาระบายความรู้สึก
เพราะว่าวันนี้นะคะ งานของเราเป็นงานใหญ่ไม่ใช่งานเล็กนะคะ เป็นงานใหญ่ค่ะ แล้วสำหรับเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เดี๋ยวเราจะปล่อยท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะชากาแฟเข้าห้องน้ำกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันที่เวทีแห่งนี้เวลา 10:15 น.
จากความร่วมมือที่งดงามและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ แล้วก็เป็นบริบทใหม่ของเมืองที่นี่ ซึ่งยังไม่มีผู้คนมามากมายขนาดนี้ ประชาชนเพื่อพัฒนาชุมชนหรือท้องถิ่นพวกเราให้ประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าทางเทศบาลนครปากเกร็ดเนี่ย การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยดีมากๆอยู่แล้วต่างกันบ้างและอะไรที่เราเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องของการให้ข้อมูลเรื่องการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองร้อยเอ็ดจากอดีตจนถึงวันนี้ ก็มีแขกท่านผู้ใหญ่แล้วก็ได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะครับ ก็อย่างเมื่อสักครู่ช่วงแรกเนี่ยท่านรองปลัด รองอิ๋วได้แนะนำไปแล้วนะก็ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่ง ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมากๆในเรื่องของการกระจายอำนาจในประเทศไทย เป็นผู้ที่เข้าใจและก็มุ่งมั่นศรัทธาต่อการกระจายอำนาจ เพราะท่านเชื่อว่าการกระจายอำนาจเนี่ยมันจะทำให้ประเทศชาติเราเจริญขึ้น ประชาชนจะได้รับบริการที่ดีขึ้น มีการพัฒนาที่ดีขึ้น ท่านศรัทธาเรื่องนี้ท่านทำมาตลอดในฐานะเป็นนักวิชาการให้ความรู้เผยแพร่ เพื่อให้ท้องถิ่นทั่วประเทศ 7,800 กว่าแห่งเนี่ย ได้มีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีความมั่นใจว่าการกระจายอำนาจเนี่ยคือทางรอดประเทศ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับการดูแลได้รับการบริการที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ท่านกรุณาได้เดินทางมาร่วมในการ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หลังจากที่ท่านได้เกษียณจากตำแหน่งของท่าน เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านะครับ คือท่านศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัยขออนุญาตอีกท่านครับท่านอาจารย์ครับผม ทุกคนเราท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยก็มาฟัง แต่วันนี้ท่านได้เกียรติให้เกียรติกับพวกเราได้มานั่งร่วมนะฮะพร้อมคณะของสถาบันพระปกเกล้าก็มากันจำนวนเยอะนะครับ ต้องขอบพระคุณมากนะครับทางอาจารย์ก้องด้วยนะฮะและคณะในระบบประชาธิปไตยสำหรับผู้บริหาร ระดับสูงของสถาบันพระปกเกล้าซึ่งเป็นนักศึกษารุ่นเดียวกันกับท่านนายกวิชัยและผมด้วยวันนี้ก็กรุณาเดินทางมาร่วมในการศึกษาดูงานมาร่วมเยี่ยมชมหอโหวตมาร่วมดูพัฒนาเมืองเล็ดด้วยทั้ง3ท่านนะครับขอความยืนขึ้นเลยครับพี่เคน ก็ขออนุญาตเข้าสู่เนื้อหา นะวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง เล็ด เหมือนกับ นครปากเกร็ดก็คือ ท้องถิ่นที่มีความยั่งยืน มีทิศทางที่ชัดเจนมันก็จะนำพาให้ท้องถิ่นนั้นเนี่ยมีการพัฒนาได้ เปรียบเทียบง่ายๆครับวันนี้ระหว่างนครปากเกร็ดกับเมืองเล็ดมีความคล้ายกันประการหนึ่งครับก็คือได้รับกำลังใจได้รับความเชื่อมั่นและได้รับการมีส่วนร่วมสนับสนุนนโยบายของแต่ละพื้นที่อย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะลักษณะของท้องถิ่นทั่วประเทศครับแน่นอนว่าผู้บริหารที่ประชาชนเลือกมาแล้วเนี่ยก็มาทำหน้าที่ในวาระ4 ปี เมื่อครบ4 ปีก็พิสูจน์ผลงานตัวเองที่ประชาชนจะให้ทำงานต่อหรือไม่ นี่คือการมีส่วนร่วมของประชาชน ท้องถิ่นไหนที่พัฒนาได้และเป็นชั้นนำของประเทศสังเกตดูครับก็จะมีผู้นำที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพราะนโยบายต่างๆไม่สามารถขับเคลื่อนเสร็จได้ในเวลา4 ปี บางนโยบายต้องใช้เวลาความต่อเนื่องเป็น5 ปี 10 ปี 20 ปีให้มีการพัฒนาจนเป็นต้นแบบของประเทศและประสบความสำเร็จ อันนี้แหละครับผมจึงต้องบอกว่า พี่น้องประชาชนชาวนครปากเกร็ด ได้มีส่วนร่วมสนับสนุนนโยบายของและคณะผู้บริหารและก็พนักงานตลอดจนพี่น้องประชาชนปากเกร็ดคือการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เมืองอื่นพื้นที่อื่นอิจฉาปากเกร็ด จริงหรือเปล่าครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผู้นำของท่านเนี่ย รับผิดชอบต่อลูกบ้านต่อพี่น้องประชาชนเพราะท่านไว้วางใจแล้วก็ท่านได้ทำงานอย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นจุดเด่นเลยผมอยากนำเรียนว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องนครปากเกร็ดนะฮะนี่ไม่ได้ไปยอนะผมพูดเรื่องจริงเท่านั้นเองพัฒนาและดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างดี อีกเรื่องหนึ่งผมก็ไปปากเกร็ดบ่อยนะมีโอกาสไปพูดคุยกับพี่วิชัย ท่านก็พาไปทานข้าวอยู่ที่ท่าน้ำปากเกร็ดโอ้อะไรมันจะขนาดนี้ กรมโยธายังทำไม่ได้เลยเราตบมือให้หน่อยครับอันนี้ผมทึ่งนะผมทึ่งเหมือนกับคนบอกเอ๊ะทำไมที่นี่มันมีอาคารสูงหอโหวตล่ะ ผมไปปากเกร็ดผมก็โอ้พี่ทำยังไงเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่เรา มันเป็นเขตพื้นที่ของกรมเจ้าท่าของเราคิดอยากจะทำบางทีทำไม่ได้นะฮะมันต้องใช้กลวิธีผมเรียนแล้วบารมีเยอะ หัวหน้าส่วนราชการที่ดีที่มีผู้นำที่ดี พี่วิชัยเนี่ย พวกนายกทั่วประเทศเรียกว่าพี่วิชัยหมด เพราะแกเป็นนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยด้วย แล้วก็ดูแลองค์กรท้องถิ่นเทศบาลทั่วประเทศ 2,000 กว่าแห่งอันปากเกร็ดกับที่นี่คือว่าผมก็เป็นหลายสมัย ผมก็เป็นนายกมา6 สมัย วันวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเมืองท่านเห็นไหมครับ ของเมืองละเอียดต่างจากปากเกร็ดอย่างไร เดี๋ยวจะเล่าสู่ฟัง ที่เหมือนกันคือพวกเราได้รับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนให้โอกาสได้ทำงานอย่างต่อเนื่อง เพราะท่านนโยบายเปลี่ยนแปลงท่านไปดูเลยท้องถิ่นไหนที่เปลี่ยนนายกทุกสมัยอ่ะ ทรงกับสุด ไม่รู้ตัวเองไม่รู้จะไปไหน แล้วชาวบ้านก็ไม่ตัดสินใจที่จะเดินทางไง ปีนี้เอาทดลองนายกปีนี้เอานางขอ ปีนี้เอานางสาวงอ เปลี่ยนอยู่นั่นแหละ สุดท้ายไม่ไปไหนจมลงไปเรื่อยๆ เพราะวันนี้ถ้าใครอยู่กับที่ก็คือถอยหลัง ใครเดินไปข้างหน้าแล้วเขาวิ่งถึงโอกาสถูกไหม เพราะถ้าปากเกร็ดมีนายกวิชัยอย่างนี้แล้วนี่อย่าปล่อยกันนะ เอาแกไว้ เอาให้ทุกสมัยครับ เพราะถ้าท่านไม่เอาแกแล้วนี่มันจะถอยหลังไม่ใช่อะไรหรอก นะ แล้วผมก็ชื่นชมนะที่จัดมาดูงานครั้งนี้ มาดูที่อีสานท่านจะได้เห็นบริบทของคนอีสานนะครับ แล้วผมเห็นขึ้นมาบนเวทีมาเสวนากัน มาแลกเปลี่ยนกัน ความใกล้ชิดการมีส่วนร่วมของชุมชน มีตัวแทนชุมชนขึ้นมาพูดถึงเรื่องบ้านตัวเอง ตอนนี้ไปรับป้ายทะเบียนมาด้วย รับรถนี่คันนี้อายุไม่มากหรอก 30 ปีท่านแหละที่ใครว่านะ โอ้พี่มันจะใช้ขนาดไหนนั่นเลย อาเมืองเลยนะครับ ท่านมีอีกบอกด้วยนะ มีอีกบอกด้วย ที่นี่ยังขาดแคลนอยู่นะยังขาดแคลนอยู่เนี่ย สภาพรถนะท่านก็ส่งมาให้ 30 ปีดูแลอย่างดีเลยนะ ยังเต็มประสิทธิภาพ มาถึงปุ๊บผมรีบพ่นเลย รีบพ่นเป็นเจ้าของเลย เดี๋ยวกลัวเอาคืน เป็นที่ สองที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ มีตู้ปลาอควาเรียมขนาดใหญ่นะ แล้ว3ก็คือไปที่เจดีย์หลวงตามหาบัวนะ อยู่ที่ตัวเมืองเนี่ยใกล้ๆกัน ก็เป็นสถานที่ที่สำคัญมาก อยากให้ท่านได้ไปกราบนะ แล้วก็สุดท้ายคือศูนย์บริการ เพื่อดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ เรียกว่าศูนย์ผู้สูงอายุก็แล้วกัน ในการที่ให้ผู้สูงอายุมาใช้บริการนะ มีทั้งหมด4แห่ง ก็จะหมุนเวียนไปตามนี้นะครับ
ส้ม แล้วก็ท่านผู้นำชุมชนนะครับในก็คงในนามของเทศบาลทีมงานของท่านนะครับ ทั้ง สมาชิกสภาเทศบาลท่านรองท่านปลัดท่านรองปลัดแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันนี้ที่ให้การต้อนรับ พวกเราเป็นอย่างความอบอุ่นนะครับ เป็นอย่างดีและเมืองของร้อยเอ็ดนะครับ ความมาเป็นมาอย่างไรที่ท่านได้ ได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อชาวร้อยเอ็ดให้เป็นที่ รู้จัก มากมายเหลือเกินนะครับ ทีนี้เข้าเมืองร้อยเอ็ดก็ต้องมีลักษณะ ร้อยเอ็ดเนาะมีทุกอย่างท่านทำทุกอย่างนะครับ ให้ประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลกก็ว่าได้ เทศบาลนครปากเกร็ดนะครับ พี่น้องชาวทั้ง 66 ชุมชน ท่านประธานคณะกรรมการชุมชน ทั้งพี่น้องชาวนครปากเกร็ดต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกบรรจงและพร้อมคณะท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ แล้วก็ เป็นกันเอง แล้วก็บรรยายความ เป็นมาของเมืองร้อยเอ็ดให้กับเราต้องขอขอบคุณ แล้วก็ฝากพวกเรานะครับ อุดหนุนข้าวร้อยเอ็ดมากๆเนาะมะลิร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ท่านก็
ในโอกาสนี้นะคะ ทางเทศบาลนครปากเกร็ดก็มีของที่ระลึกนะคะ ที่จะมอบให้กับทาง เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดด้วยเชิญค่ะ ค่ะเดี๋ยวสักภาพค่อนข้างเยอะนิดนึง ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ สำหรับวันนี้การดูงานนะคะในช่วง
เรามีท่านนายกเทศมนตรีที่ดีนะคะค่ะก็ รอบสองก็จบไป รอบสามอีกไหมคะพี่เสิร์ชไม่มี